เสียงดนตรีตีกลองใจยับทำนองทำได้ใส่เอวเสียงที่ตีกลองบางทีระวงทุกคนเสียงบทเพลงหัวร้องตาทำนองเสียงคุณเสียงคุณคุณมองไปขึ้นฟ้าสนุกลีลาเสียงคุณฟังฟังโอ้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  เดือนหกยกเป็นบุญงานบุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ องค์พระแดงพังขี้นางไอประชาชนแห่ไหลรวมใจจัดงานน้ำทำนาฟ้าฝนไม่มี ปีนี้มีน้ำทำนา
รับรางวัลซ้ายมือ
จุดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้าบวงสรวงเทวาองค์พระยาแทเสียงบังไฟขึ้นฟ้าเพื่อบอกเทวาคนเทคนเทบังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตรงลงตรงลงตรงตรงลงตรงบังไฟขึ้นสูงอารมณ์เฮฮาเสียงบังไฟขึ้นฟ้าเพื่อบอกเทวาคนเทลงมา คนเทลงมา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 ดับโอ้โหโอ้โหลงน้ำพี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 เปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้โห โอ้โห โอ้ โห ขอบคุณพี่ปอนนะครับ ที่เดือนหกยกเป็นบุญงานบุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ องค์พระแดงพังที่นางไอประชาชนแห่ไหลรวมใจจัดงานน้ำทำนาฟ้าฝนไม่มี ว่าปีนี้มีน้ำทำนาจุดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้าบวงสรวงเทวาองค์พระยาแทนเสียงบังไฟขึ้นฟ้าเพื่อบอกเทวาคนเทคนเทบังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตรงลงตรงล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 งตรงบังไฟสุดส่งอารมณ์เฮฮาเสียงบังไฟขึ้นฟ้าเพื่อบอกเทวาคนเทลงมา คนเทลงมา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 โอ้โห ลงน้ำพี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 เปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณแม่แม่ค่ายเอวีด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี หมอลำวงวงร้องนะคะ
ขอบคุณป้าทักษ์ลือศักดิ์นะคะ ทีมงานพี่สาวเสื้อเหลือง ขอบคุณมากๆค่ะ
มีหลายสีจ้า
สาวหนุ่มสาวยังใหม่หัวจิตหัวใจมาทิ้งเชื่อเมาไฟโลกอาจะเปลี่ยนผันโลกอาจะเปลี่ยนผันในใจเธอนั้นน้องยังมีหมอลำในใจเธอนั้นน้องยังมีหมอลำไปฟังลำเตยลำเพิ่นลำหมู่อดบ่อยู่เธอกินพูดปานอีนางอยากเสิร์งดี หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลไปบุญบ่ได้แต่ย้อนขึ้นบ้านมาพอลำมาแล้วแล้วงานมาสู่ลำหมู่พระเอกลำเพลินดังโม ลา เวลานัดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระไทยน้อยก็พอสามกระไทยสวยก็น่างามไปหูสาวหมอลำคนเป็นชายดูไปเด้อสาวหมอลำคนเป็นชายนั่งคนใต้มาหลายคักหูฟังใส่หูน้องแล้วลองลำเขาทางฟังลำเพลินแล้วมันสะเบินหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะเบินหัวใจก็เป็นแฟนใหม่ได้ไหมพี่อยากเลยข้างล่างเสด็จเด้อเด้อเด้อเอ้ยข้างล่างเสด็จเด้อเด้อเด้อเอ้ยแอลกอฮอล์มาฟ้องใส่กันเดี๋ยวผู้อยากหัวใจปานนั้นมาฟ้องใส่กันหน้าเวทีลำเพลินมาฟ้องใส่กันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญว่าเชิญใกล้ๆเข้ามาเอาเชิญเชิญเชิญว่าเชิญใกล้ๆเข้ามาไปส่งในโลกไปช้าใจมาดูแลหน้าเวทีลำเพลินใจมาดูแลหน้าเวที ลำเพลิน หมอลำเข้ามาแล้วพ่อทุกคนไม่แน่มาแน่มาไฟเอามาแล้วเพิ่นตื่นจะเธอได้มาเสิร์มาเดินตื่นจะเธอได้มาเสิร์มาเดินแม่ก็บอกมาเพิ่มมาเสิร์กันเรียมหาจะกันเรียมหาเรียมหาอยู่เรียมหา ฟังลำเพลินแล้วมันจะเบินหัวใจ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  เชิญไปอีสานลำเพลินนะพี่น้องเด้อคันผู้ใดมวนบ่เศร้าให้ไปอีสานลำเพลินต่อนะคะ
สารลำเพลินบัตรละห้าสิบบาทนะคะ
อีสานลำซิ่งห้าบาทนะพี่น้อง
ขอบคุณพี่เบนอีสานลำซิ่งนะคะ
นอกมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนจะฝากหัวใจไปขอมาใส่วัดสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งงานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันในให้มาเจอมือออกพรรษาจากวัดนั้นเป็นต้นมาให้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หักขาดใจให้คู่กันว่าเงียบหายหรือว่าอาย อ้าว น้องตั้งตารอนะพ่อมือออกพรรษายังยังอายจึงจะมาช่วงท้ายน้องน้อง ผู้สาวกาขาดที่นี้หัวใจลอยลอย นั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบั้งไฟขึ้นเสียงทวนหัวน้องแต่ตัวน้องนั่งน้องน้ำตา ขอบคุณแม่ก้อยสารลำเพลินนะคะ ไปมวนต่ออีส ลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อ บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างเขาบอกให้น้องไว้ตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่ามามาจอยบางคนมีสันไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาพอเช็ดน้ำตาหน้าแสงวันวันเก็บแค่ใจเมื่อออกพรรษา หอดทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่ โขง ขอบคุณพี่ตั้มตำราสาวแตกนะคะ
ยกจากนี้ไปด้วยสารลำเพลินอีสานลำซิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันได้สองที่นะคะ
จงตั้งตารอนะพ่อเมื่อออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังมาตัวให้ทานลองลอ มาสาวปากหาดคืนนี้หัวใจมนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแก้วน้ำตาน้องบังไฟทุ่มเสียงคนหัวเราะแค่เพื่อน้องนั่งนองน้ำตา ขอบคุณค่ะ ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นยังเขาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่ามามาจอยบางคนที่ใส่ไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาพอเช็ดน้ำตาหน้าแสงวันวันเก็บแค่ใจมือออกพรรษา หอดทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่ โขง
ขอบคุณเจ๊ก้อยลำเพลินเสื้อขาวนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่เบสลำซิ่งนะคะ
แล้วจะมีเจ๊ต้อยอีสานลำเพลินแล้วก็อีสานลำซิ่งนะครับ
แล้วละพี่ออกมาลำเทือนี้ลงทรงควันฟังเจอบ่ได้บทบาทการแสดงมันเจ็บแทงจนจู ทุกใจ ย้อนชายโต โตคือโต ขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านฮักพี่เต้ยโรศักดิ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณทีมจากน้องเบสลำซิ่งนะครับผม ก้อยลำเพลินจะแจกตอนไหนครับทีมครับ ขอบคุณน้องอ๊อฟอีสานลำเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณลำเพลินครับ
ขอบคุณแม่เพลงด้วยนะคะ กองหนาวสาวไทยในต่างแดนห่วงแต่แฟนน้องอย่าห่างกัน จากมา อยู่เยอรมัน ให้ถึงประกาศฟังอยู่เยอรมัน อยู่เยอรมันที่ฮอดที่ยาได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไปสักนิดติดสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้า ตกเย็นนั่งกินน้ำตาวันที่พี่มานั่งไทย วันที่พี่มานั่งทำตา เก็บเงินอย่างเดียวใจตา สมฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อ ไม่คนเออไม่เจอพี่เดียวไม่คนเดียว ใจกับเธออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นลมน้ำยังละเมอในฝันน้องเจอ ในฝันน้องเจอก็นางอยู่ทาง ขอบคุณพี่ต้าบ้านของพี่ต้าด้วยนะคะ
ขอบคุณเสียชันด้วยนะครับ
อยู่ไกลใจนางยังมัน ถ้ายังมันบ่มีวันลืมพี่เด็กที่ตาดีนางยังที่น้องบอกจะเป็นฟ้าเขาใจ น้ำอย่านั่งมันบอก เจ๊บอยไปไหน บอกคนไทยคนลาวให้กัน อยากเอาว่าโซลาในต่างแดนบอกว่าแต่คนรักยังห่วงใย ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเลยที่อยู่ได้มาแน่บอกใจอยู่ใน มาแน่บอกใจอยู่ในต่างแดนติดบอลลของพ่อไทยน้อง หากเศร้าอยู่นาที่โทษแทนสาวไทยในต่างแดน
ฤดูกาลสอง มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู คิดอยู่ ไม่ว่าแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่เคยเป็นคนผิดออกจากเต้นจะตื่นกันตั้งแต่เช้าแต่ก็ใครใครดูหน่อยไม่ว่าสุด รู้รู้กันอยู่ว่าเราไม่ได้ ใช่ได้ไหม ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ถ้าหากว่ามันโอเคเธอก็เท่เธอก็เอาอยู่ ระดับความมันการันตีเราไม่มีอย่างนี้ที่ฉันสู้ ไม่มีลิมิตไม่ว่าแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่เคยเป็นคนผิดออกจากเต้นจะถึงกันตั้งแต่เช้า และเมื่อใครใครก็หน่อยไม่เราไม่สุด รู้รู้กันอยู่ว่าเราเป็นคนเกินร้อย ใจเกินร้อย รีบลิดชีวิตเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิต
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่า
ห้าแยกวัชรพล
อร่อย อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลัก ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้
มาม่าอร่อยมาม่าอร่อยมาม่าอร่อย มาม่าอร่อยถึงใจคนไทย มาม่าเราเป็นที่หนึ่งแซ่บจนตาถึงถึงใจคนไทย มาม่านั้นครองใจคนไทยแซ่บไม่เหมือนใครเพราะไม่มีใครเหมือนมาม่าเป็นต้นแบบของความอร่อยคนร้อยทั้งร้อยต้องกินมาม่า มาม่าคือต้นแบบของความอร่อยคนร้อยทั้งร้อยถูกใจมาม่า อยู่ที่ไหนก็อิ่มอร่อยทุกเวลาต้องบะหมี่มาม่าแซ่บจนใจคนไทย ทำงานต้องแข่งกับเวลาบะหมี่มาม่ารวดเร็วทันใจ มาม่านั้นครองใจคนไทยแซ่บไม่เหมือนใครเพราะไม่มีใครเหมือน
ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยที่เกษตรกรไทยยกให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจเกียรติไตรับประกันคุณภาพเจ๊เจ๊
ปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่ายมันสำปะหลังหัวใหญ่แป้งเยอะน้ำหนักดีข้าวเหนียวงามเรื่องใหญ่อีหลี ต้องปุ๋ยดีปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่าย ปุ๋ยตากระต่ายเกษตรกรยกให้อันดับหนึ่งของไทยต้องวางใจปุ๋ยคุณภาพพื้นที่อีสานบ่เลยโปรดทราบปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยคุณภาพเด็ดเลยข้าวอ้อยมัน
ข้าวเขียวทนเขียวนานข้าวรวงใหญ่มันสำปะหลังงามได้ใจหัวมันใหญ่ก็รู้กัน
ใส่อ้อยอ้อยลำใหญ่ทางนั้นเกษตรกรรู้ทันใช้ตากระต่ายแล้วดี หัวมันหนักชัวชัวอ้อยลำบากใหญ่ข้าวเขียวนานได้ใจรวงก็ใหญ่เด็กหัวมันหนักชัวชัวอ้อยลำบากใหญ่ข้าวเขียวนานได้ใจรวงก็ใหญ่เด็ก พื้นที่อีสานปุ๋ยตากระต่ายเหมาะเป๊ะให้ผลผลิตดีดีเป๊ะทั้งข้าวอ้อยมัน ปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่ายมันสำปะหลังหัวใหญ่แป้งเยอะน้ำหนักดีเขียวทนนานรวงใหญ่อีหลี ต้องปุ๋ยดีปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่าย
คุยการสนับสนุนหลักทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ครับโดยบริษัทเฮลลี่ดีไลท์มีเดียเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยมาม่าอร่อยปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับมันก็คงจะตกประมาณนี้แหละเนาะครับตั้งใจมาหาพี่น้องแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆขนที่เสียบหัวกระบะด้านหลังก็คือไม่ได้เสียบตั้งแต่เพลงแรกเลยความสวยงามขาดไปแป้นเวทียอมรับว่ามันมืนครับน้องๆใส่ส้นสูงนอเต้นครับหมื่นกับประธานอภัยอย่างสูงก็เลยต้องเต้นคอยไปนิดนึงเมื่ออื่นเป็นคิวของบิ๊กหอยโปรดักชั่นครับทาง หน้านิคมยูด้ากบินบุรีปราจีนสองครับตุลาเขาตะโลพัทยาสามตุลาสวนรถไฟที่เดิมครับพิเศษนะครับสามตุลาเด้อสี่ตุลาข้างวัดโป่งสะเก็ดบ่อวินห้า
แซบทรงเล็ก เขาเป็นตลก วี ซี ดี ที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เขาประจำอยู่คณะปฐมเป็นเวลาสิบกว่าปี อีแด้จะยากแต่กับผัวหกคน อีลุยจะยากแต่กับเจน้อย ส่วนอีแซบจะยากตามเจน้อย
เดี๋ยวสะก่อน
อ่าเศร้าก่อนเศร้าก่อนอาจารย์เศร้าก่อน
อาจารย์เติ้ง
รู้สึกสิมีผิดพลาดบางประการแล้ว
บ่ผิดพลาดจังไดอีหามึงมึงยางมาจังที่อาจารย์เติ้งเห็นกันว่ามันแจ้มึงเขาแม่มพูนแล้ว
โอ้ยบอกไปทั่วที่
มาเรียนกรุงเทพสองสามมือปนาถวยท้องมึงก็รักษาบ่คุ้มเนาะ
กูเริ่มกูตั้งไว้ข้างเวทีผู้ใดเอาไปใส่บ่
อีหาเด็กกระได
พี่ดีดคะพี่ดีดคะ
อะไรยาย
ขยับรถให้หน่อยค่ะ
หมายเลข
คันคัน ขยับรถให้หน่อยค่ะ
คันไหน
คันหี
โอ้ยหานี่ก็ได้
โอ้ยเรื่องตะกัวเสียวคักๆเลยบ่ได้ซ้ำแม่
เท่าแล้วก็
นี่หามันเป็นน้ำเมืองกูสาวมึงส่งกูส่งขึ้นไปมึงมึงเอามาได้อีปอบเอ้ยกูด่ามึงตัวถอด
ไอ้เจ้าว่าสังเกตที่ผู้ข่อยที่จังใส่สุดแบบเดียวกันใส่
ก็เล่นแม่กับคน
อัน
ไล่จังสี
เป็นอย่างที่ไปใส่ก่อนนี่เอาที่ไปสาป่า
เอา สาป่าจังไหนกันสิออกพรรษาลาพระเจ้าพวกผู้ข่อยโตแท่นสารพัดมาตาบ้านนอกมาลอกให้พี่น้องกรุงเทพ
แมน แมน
โชว์ให้พี่น้องทางกรุงเทพได้ฟัง
พี่น้องกรุงเทพบ่ค่อยได้ฟัง
แมนครับเอ้ามาแนวไหนล่องไปแนวนั้นให้ถึกใจพี่น้อง
อันไหนก็
มาแนวไหนลองแนวนั้นสารพันเฮาหัน
เอาคืนแน่คืน
โอ้ ฟังก่อนท่านทั้งหลายทางหญิงชายมาฟังทางนี
มาฟังมาฟัง
้ พวกฉันมาวันนี้มาหาสีบ่ได้มาฟังลำมาหาสีบ่ได้มาฟังลำ
ปอบยำตาย่ำฝนมึงเอ้ย
แม่นหยังอีก
บ่ให้ร้องแบบนี้
ออกมาว่าจะได้หลอกยังสัตว์พวกฉันนี่มาเบิ่งหมอลำบางหนานี่ส่วนมากพวกฉันมาหาเสื่องอย่างเดียวนะคะ
แม่นบ่เนี่ย
ห้องน้ำจังน้อยฉันจิไปจังน้อยนี่
หาเซิงข่อยไม่ได้มาหาเซิง
มาหยัง
มึงมาหาหยัง
ข่อยมาหาดูด
ข่อยบ่ได้มาหาดูด
ตั้งหัวคอให้
ฮะ
ข่อยบ่ได้มาหาดูด
มาหยังสนะ
มาหาเลีย
เออเอาตั้งหัวคอให้
ว่า
ตอนนี้กำลังฮิต
เฮ็ดหยัง
เงินดิจิตอลออกเรียบร้อยได้เรียบร้อยผู้ใส่ไปแล้วผู้ยั่งกะมี
แมนอยู่
หัวข้อคือเงินดิจิตอลได้มาแล้วจะทำอะไรเริ่มที่ใครจะขึ้นหัว
โอ้ ให้อีลุยขึ้นซะ
คอยลองก่อน เงินดิจิตอลได้มาแล้วสิเพชรอีหยัง
เอาไป เออเอาเร็ว
ให้ร้องเป็นสารพัน
เอาลอง
เออ
เออ
สารพันเงินดีจีตอนคอยได้มาคอยสิไปทุ่มผู้ชาย
ห่วย
กินเหล้าให้เมาไม้แล้วลากผู้ใส่ไปสีสังกะสีแล้วลากผู้ชายไปสี
ลากผู้ชายไปสีสังกะสีโอ้ย
สังกะสี
หาม
จืดๆบัดนี้มึงเอาโลด เสริมคางเสริมดังเสริมตาเมื่อเทิงหน้าสิเสียจากบาท
กับเบิร์ดไหล
สูงยาวข้าวอาดลาดสิเสียจากบาทคันกูเสริมหีนำสิเสียจากบาทคันกูเสริมหีนำ
ห่วย จาก
เออเขาบ่ให้เสริมหน้ามึงเป็นบ้าสมบ่อีหา
อดมาเนี่ย
หน้าตา คือผีสิงกูสิบอกอุ้งอิงเอาเงินคืนอยู่
กูสิบอกอุ้งอิงเอาเงินคืนอยู่
มาตบานเลยนะยี่ดีเนาะ
ถ้าคอยได้เงินหมื่นคอยสิเอาละไปเบิ่งหมอลำซื้อเหล้าซื้อเบียร์นำให้หมอลำเอาไปทุ่มเกน้อย
เออคือ
ให้หมอลำเอาไปทุ่มเจน้อย
ให้
รัฐบาลแจกหลอบแรกเขาให้แต่สุ่มปอบาง
บางสักไหน
จังแม้นคอยสงสารสุ่มหีเชียวบ่ได้น้ำหมูสุ่ม
ซุ่มหีเขียวบ่ได้น้ำหมู เอาไปหนังคือบ่ได้กลุ่มหีเขียวกูถามแน่
เอาผู้ใดบ่ทันได้ได้เงินดิจิตอลขอเสียงได้แล้ว
มันบ่ปอบาง
แสดงว่าซุ่มห้องอยู่นี่ซุ่มหีเขี้ยว
อ้าวคือบ่ได้ปกติซุ่มหีเขียวเนี่ยเขาเอิ้นซุ่มปอบางเด้นี่
บอ
มาแน่ปะลุยทีมตลกเราครับมาดูนะเราผมขยับมานิดนึงไหมไม่สิหอนเดี๋ยวพี่สัญชัยครับเดี๋ยวเฮียเฮียขยับมานิดนึง
ป้าเกิดได้ไงมากบ่เคยเห็นพ่อใหญ่สันไส้จักเทียนี่ที่เขามาพ่อใหญ่สันไส้ค่อยเสียกัน
เออ
ผู้ใดก็เสียกว่าพี่หามึง
ขอบคุณเฮียเหน่งมากๆเด้อค่ะ
เฮียเน่งกับพี่สัญชัยนะครับ
โอ้ถอด
วันนี้ขออนุญาตยึดโทรศัพท์พี่สัญชัยห้ามโพสอะไรทั้งสิ้น
ห้ามเด้อ
พี่เพชรมา อ่าน้องหญิงมาลูก พี่พบอยู่ไหน
แล้วตีโลด
อ่าขึ้นมาเลยครับ
แห่งตีแห่งดังดอกหมอลำเฮาวงการหมอลำ
เอาไม่เสียเวลาเลยนะครับเนาะให้พี่น้องได้มีความสุขขอบคุณทีมงานพี่สัญชัยเฮียเน่งผมด้วยครับลูกไส้ลำด้วยสุขภาพแข็งแรงพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อเจ๊ก้อยทีหลังไม่ต้องปักตะไคร้นะครับให้คนอื่นเขาทำขอความกรุณาเถอะ
มันเลย เนี่ย เอาจวดต่อจวดต่อพี่น้อง
เอาอาจารย์มา
เอามวนๆจากพระเอกเข้าในตอนนี้สำหรับพี่น้องผลงานเพลงมวนๆฝากพี่ตอนน้อง
อ่ะ
เช่า
ตอนนี้ทั้งชุดทั้งขนครับตอนมาเต้นมันเปียกหลายแล้วมีร่มดีจริงๆครับมีตลาดมีร่มให้แต่ตอนนี้เอาขึ้นมาเต้นซึ่งมันเปียกน้องพี่น้องขึ้นสิเข้าใจเนาะเอาไปต่อเลยครับ
บาย
มอบให้ลูกสาวทั้งน้องบัวลำพูก็ได้เอา
ขอเสียงคนจะถือเลขเมื่อนนะเด้อ อย่าลืมสามหก
ไอ้มันคือคนธรรมดาบ่มีอีหยัง เจ้าสิเอาความหวังมาไว้กับอายอีหลีบ่นา ทางเดินชีวิตยังลำบากอยู่ทุกบาทย่างลาคำนาเจ้าตัดสินใจดีแล้วละบอ เจ้าอายบ่นอยังจับมืออายผู้ชายคนนี้ สู่มาหลายปีก็ยังพาหนีความจนบ่ได้ บืนบอกบืนบาถ้าเจ้าดิ้นล้มดิ้นตาย ยืนยันยืนยันสีเคียงข้างอายพร้อมสีก้าวไป น้ำกัน เป็นจังบุญของอายหลายครั้งเด้อล่ะที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายอีกสิบสาแล้วเกิดมาอีกทีก็จากสิมีสิหาไปดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นจังบุญของอายหลายครั้งเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ้งบ่ปาบ่หนีไปใส่ ได้พ่อกันแล้วสัตว์นี้ก็จังมันเป็นจังบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมาให้ เป็นจังบุญของอายคัก ขอบคุณครับ ยังขี่มอไซค์คันเก่าพาเจ้าตากแดดตากฝน อายบ่มีรถยนต์ที่เจ้าได้นั่งตากแอร์เดินหน้า กับเขาแพงแพงมีแค่ข้าวแกงริมทางลาคำนาเจ้าก็บอกเคยหวั่นไหวฮักกันมองใจ น้องว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคนสวย ขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับผม พิเศษคนที่ซื่อสัตย์กับความรักก็แล้วกันนะครับผมดีไหมครับขอเสียงหน่อยแล้ว
ไม่มี
คนรักเดียวใจเดียวมีบอ
อยู่ทางนี้
อยู่นี่
อยู่พี่อยู่พี่
อายหลายคักละเด้อล่ะที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายอีกสิบสาแล้วเกิดมาอีกทีก็จักสิมีสิหาไปดีคือเจ้าได้บ่ เป็นจังบุญของอายหลายคักละเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปใส่ ได้พอกันแล้วสันนี้ก็จังมันเป็นจังบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้ามาให้อาย โอ้ย หลายครั้งเด้อล่ะที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายอีกสิบสาแล้วเกิดมาอีกทีก็จักสิมีสิหาไปดีคือเจ้าได้บ่ เป็นเจ้าบุญของอายหลายครั้งละเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปใส่
พี่ก็กลับแล้วเหรอ
ได้พอกันแล้วสานี้ก็จักเป็นเป็นจังบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมา
พี่ก็กลับแล้วเหรอ ผมยึดเก้าอี้นะเนี่ย
ให้
เหรอ
เป็น จังบุญของอายคัก
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
งานการกุศลเนาะวันนี้ครับเต้ยใจคำเล่น ร่วมกับเพจคำเกครับ
น่าน่าจะคนนี้แหละ ครับ
ซอยเหลือพี่น้องเข้าผู้ประสบภัยน้ำท่วมแต่ตอนนี้พี่น้องกับหมอลำกำลังประสบภัยน้ำท่วม
จากผู้ชมกลายเป็นผู้ประสบภัยเดี๋ยวบอก
เราจะสู้ไปด้วยกัน
ขอบคุณครับพี่น้องบอนีหมอลำกับบอนีนะครับ
เราคือผู้ประสบภัยนำกัน
โอ้ยอีแม่เป็นญาติลูกไส้เปียกขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับ
เอาไปต่อเลยครับอาจารย์ครับพร้อมแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าเป็นอย่างดอก เปียกเข้ากับเปียกฮักพี่น้องเปียกพี่น้องกับฮักเข้าคือเก่าเนาะ ก็ไหนจะ